สวัสดีครับ เดี๋ยว EP นี้ผมจะมาลงทุนให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมลงทุนรอบนี้ลงทุนเท่าไหร่แล้วก็ขายอยู่กี่วันขายได้กำไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะมาบอกให้หมดเลยนะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาหน่อยนะ ผมต้องใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 2-3 วันครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรแหละคลิปนี้ก็กว่าจะได้ลงก็น่าจะประมาณอีกสัก 3 วันนะโดยประมาณครับเผื่อเวลาผมตัดต่อด้วยเอาเป็น 4 วันแล้วกันเนาะร้านแรกที่ผมมาคือร้านยุพินพัฒน์นะครับ มาตามหาสีทองนะ อยากได้สีทองไปทำ4โลร้อยตอนแรกก็กะจะมาดูเป็นเบอร์ 4สวนสุโขทัยนะครับ แต่ว่าราคาส่งเนี่ย21 บาท เนี่ยนะเบอร์ 4 นะ ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เบอร์ 4 สุโขทัยยังสวยยังหวานอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าคือราคาส่ง 21 บาทแล้วไปทำ4โลร้อยไม่ได้ ต้องไปขาย 35นะครับ แต่มันสวยนะขาย 35 ก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่าตัว 35 เนี่ยผมมีในใจอยู่แล้ว มีในใจเป็นเบอร์ 3 เบอร์ 3 สายน้ำผึ้งอันนั้นอ่ะขาย 35 3โลร้อยน่าจะโอเคกว่า สีทองเนี่ยเน้นไปออกไวนะครับทำเป็น4โลร้อยผมได้เป็นเบอร์ 3 ครับทุกคนเบอร์ 3 สวนของจังหวัดน่าน เดี๋ยวพาไปดูว่าสภาพเป็นยังไง ก็ลูกใหญ่อยู่นะ เบอร์ 3 ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ขี้เหร่มาก แต่ว่ามันจะติดเขียวไปนิดนึงบางลังติดเขียวผมก็เลยเลือกเอาตะกร้าที่มันแบบเหลืองเหลืองเหลืองให้มันถูกใจเลย แต่ว่าติดลายนะลายหน่อยไม่เป็นไร ได้ราคา 15 บาท ไปขาย 25 4โลร้อยนี่คือกำไรเนาะๆยังไงก็กำไรอยู่แล้ว ถ้าสัก 19 ลงมาเนี่ยน่าจะได้กำไรอยู่ แต่ว่าถ้าเกิน 19 ขึ้นไป ผมไม่แนะนำนะ เราต้องไปขาย 35 3โลร้อยครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ทุกคนดูกันว่าสภาพของเป็นยังไงนะ เนี่ยมันจะมีแบบปนๆเขียวประมาณนี้ครับ ผมก็เลยเลือกนะ ตอนแรกกะจะลากเลยไม่ไหว ต้องเลือกเอาเพราะว่าลูกที่มันติดเขียวเนี่ยมันจะเปรี้ยวอยู่ มันจะเปรี้ยวจืดนะ มันไม่หวานจืด ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยตัวที่ผมเลือกไว้ ได้ไป 30 ลังครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็ประมาณนี้ครับ มันก็มีแหละ มีติดเขียวบ้าง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ดีกว่าไม่ได้เลือกครับทุกคน โอเคครับ เราได้ตัวแรกไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูสายน้ำผึ้ง วันนี้น่าจะไม่ได้นะเบอร์ 3 เดี๋ยวรอไปลุ้นกัน เพราะว่าเขามีคนจองมาแล้ว มันก็เลยออเดอร์น่าจะเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูร้านที่ 2 กันครับทุกคน จริงๆผมก็มาเข้าตั้งแต่ร้านแรกเลยนะ แต่ว่าของเขายังลงไม่เสร็จ ของเพิ่งจะลงใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวอีกไม่เยอะ ก็ผมได้ไปแล้วเนี่ยเป็นเบอร์ 5 เบอร์ 5 สวนหอหีบนะ ใช่ไหม ใช่แหละ สวนหอหีบ ตึ๊บ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันหน่อย สวนนี้แข็งแรงมาก แข็งแรงดีครับ สวยด้วย ราคาน่าจะประมาณ 42 บาทนะ อันนี้เราไปขาย 60 นะครับทุกคน ลูกมันค่อนข้างสวยนะ สวยเลย แข็งแรงดีครับ ตอนแรกผมกะจะไม่เล่นเบอร์ 5 นะ เพราะว่าเบอร์ 5 มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอแล้วช่วงเนี้ย แต่ว่าส่วนเนี้ยมันยังแน่นอยู่ ถือว่าโอเค แล้วก็รสชาติโคตรดีเลย สินค้าอย่างสุดท้ายครับทุกคน มะพร้าวเผานะ ผมเอาเป็นเบอร์ 40 ลูกครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็น 14 บาทครับ ตอนแรกผมได้ไป 13 บาทเนาะ ตอนนี้ ตกลูกละ14 บาทครับราคาถุงละ560ครับ โอเคได้ไปแล้วของครบซื้อของเสร็จแล้วครับทุกคน <laughs> ของโคตรเยอะเลยประมาณ50ตะกร้านะแล้วก็มีของจิปาถะด้วยมีมะพร้าวนะแล้วก็รอสตรอเบอรี่มาอีก1ตะกร้าก็เดี๋ยวผมขอขึ้นของก่อนโอ้โหลังยังเต็มรถอยู่เลยขึ้นของเสร็จแล้วครับของทั้งหมดของเราก็มีอยู่55ตะกร้าแล้วก็มีมะพร้าว2ถุงนะครับก็เดี๋ยวไปขายของกันหน้าร้านของเราก็ประมาณนี้เลยครับมีตัวทำราคาได้ก็คือสายน้ำผึ้งอ้าวไม่ใช่สีทองครับสีทองเบอร์3อันนี้เป็นตัวลายนะทุกคนอาจจะเห็นแบบลายๆเลยแต่ว่ามันโอเคนะรสชาติมันดีครับมันหวานหวานอร่อยเลยแหละหวานไม่เปรี้ยวละแล้วก็ไม่จืดนะครับมันจะหวานกลมกล่อมเลยเดี๋ยวมาบอกต้นทุนกันก่อนครับทุกคนรอบนี้ผมลงทุนเฉพาะของผมนะครับ 25,260 บาทนะ ก็ถือว่าลงทุนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขายกี่วันหมดแล้วก็จะขายได้เท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่นะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยวันนี้ว่าผมจะขายได้เท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ได้เก็บร้านตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 3นะผมเก็บร้านประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับโดยประมาณครับเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตยอดขายในแต่ละวันให้ทุกคนดูกันอีกทีนึงนะครับสวัสดีกันอีกครั้งครับทุกคน4 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับก็สาเหตุที่ผมไม่ได้มาถ่ายแบบวันต่อวันเลยก็ผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่มีเวลาดูนะครับเพราะว่ามันอาจจะนานเกินไปก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยครับว่าผมขายได้เท่าไหร่กันบ้างในแต่ละวันนะ ก็ตอนนี้เวลาผ่านมาตั้ง4 วันแล้วคือเดี๋ยวผมจะย้อนหลังให้3 วันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาไล่ยอดให้ทุกคนดูกัน ก็ตอนนี้ผมไปซื้อของมาใหม่แล้วครับของชุดใหม่ก็ประมาณนี้เลยมีมะพร้าวมีส้มเบอร์5อันนี้เบอร์4เป็นของตัวเก่านะครับที่มันเหลือนะแล้วก็ตัวนี้ของใหม่เป็นเบอร์2ครับ แล้วก็มีสีทองเบอร์4นะเอามาทำ4 โลร้อยเพราะว่าผมได้มา18 บาท ตัวนี้ก็18 บาทเหมือนกันเนี่ยครับสองตัวเนี้ยราคาต้นทุนมาเท่ากันผมก็ขายเท่ากันเลยนะครับความแตกต่างคือลูกแบบคนละไซส์กันเลยนะอันนี้คือเบอร์2ครับอันนี้คือเบอร์4นะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยครับทุกคนลายมือก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับก็เนี่ยครับต้นทุนที่เราลงทุนไป 25,260 บาทนะแล้วก็เติมน้ำมันไป740 บาทครับวันแรกที่ผมขายนะครับคือวันตรุษจีนนะมาทันวันตรุษจีนพอดีเลยก็วันแรกเราขายได้ 12,205 บาทวันที่2 7,300 บาทก็คือยอดมันตกลงมาครับเพราะว่ามันไม่ใช่เทศกาลนะมันก็กลับมาหมดปกติของเราครับ เราก็ขายได้วันละเท่าไหร่ก็จะอยู่วันละเท่านั้นนะจะขายดีเฉพาะช่วงเทศกาลครับแล้วก็วันที่3นะครับวันที่3 7,955 บาทวันนี้ก็ยอดเพิ่มขึ้นมานิดนึง ครับยอดรวมที่เราขายได้ทั้ง3วันนะครับ 27,460 บาท ก็หักค่าน้ำมันแล้วจะเหลือกำไรอยู่ 1,460 บาทแต่ว่าของมันเหลือเยอะนะครับทุกคนผมก็เลยเอาของที่มันเหลือเนี่ยเอามาคิดเป็นเงินเลยว่าถ้าขายหมดเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่เนี่ยครับของที่ผมเหลือก็คือส้มเบอร์5นะผมเหลืออยู่30กิโลครับผมก็ขายอยู่กิโลละ60บาทถ้าผมขายหมดผมก็จะได้เงิน 1,800 บาทครับ แล้วก็ส้มเบอร์ 4 นะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่ 353 โลร้อยนะ เฉลี่ยเหลืออยู่ประมาณ 100 กิโล อันนี้ผมกะด้วยสายตานะ มันก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าผมขายอยู่ทุกวัน ผมก็กะประมาณน่าจะบวกลบไม่เกินเนี่ยครับ ประมาณ 100 โล ถ้าผมขายทั้งหมดเนี่ยผมก็จะได้กำไรเพิ่มมาอีก 3,000 บาทนะ ก็ถ้าเอายอดรวมๆทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือกะคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนเห็นภาพกันเลยทีเดียว ผมจะได้อยู่ 6,260 บาทนะครับ ถ้าผมขายหมดทุกลูกเลย หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครขายอยู่เท่าไหร่ขายแพงไหม ถ้าขายแพงกว่าผมเนี่ยก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นกว่านี้อาจจะเกือบหมื่นนะเฉียดหมื่นเลยก็ได้นะ เพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยทุกคนอย่าลืมนะครับ เราลงทุนไป 20,000 25,000นะ บวกค่าน้ำมันไปอีกครับ ก็ประมาณ 26,000 บาทเนี่ยต้นทุนของเรามันประมาณนี้กำไรก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บวกลบนิดหน่อยครับ ถ้าขายแพงก็จะได้ประมาณ 8,000 9,000 เรทกำไรของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะครับสำหรับผมถือว่าโอเค เพราะว่าผมใช้เวลาทำงานอยู่ประมาณ 3-4 วันโดยประมาณนะครับ ถ้าลงทุนเยอะประมาณนี้ตอนนี้ก็ปล่อยเก๋ขายอยู่คนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกับทุกคนก่อน มาสรุปก่อนเดี๋ยวมันจะลืม <laughs> ผมยังเป็นคนขี้ลืมอยู่ ก็ถ้าเป็นเรทการลงทุนปกติของผมนะครับ ผมจะลงทุนอยู่ประมาณไม่ให้เกิน 3 วันนะ ต้นทุนจะไม่ให้เกิน 20,000 ก็มันจะขายอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับ เพราะว่ายอดขายต่อวันของผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเกือบๆ 8,000 นะครับ 7,000 บวกลบนิดหน่อย บางคนก็อาจจะมองว่าผมทำยอดได้โคตรดีเลย แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่ามีหลายท่านที่ทำยอดได้เกินกว่าผมนะครับ ประมาณ 10,000 20,000 30,000 อันนี้มันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าความสามารถของผมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ วันละ 7,000 8,000 นะครับ ถ้าเราขายส้มนะ แต่ถ้าผมขายทุเรียนเนี่ยมันก็จะเกินกว่านี้เยอะเลยครับ ก็โอเคครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับ เอาไปเป็น guideline ไปปรับใช้กันดูครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมคิดว่าผมจะมาทำเป็นหัวข้อประมาณว่ามือใหม่เนี่ยควรลงทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเจอ FC เขาบอกว่าเขาเริ่มต้นลงทุนประมาณ 5,000 บาท ก็ถือว่าโอเคนะ 5,000 บาทเนี่ยคือเป็นการเริ่มต้นที่กำลังสวยนะครับ เพราะว่ามันไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าเราขายดีแล้วมันไม่พอขายนะครับ ของไม่พอขายแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปขายของก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ